ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เอาเสริมวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็บอกว่านะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะเอาโดยเขาจะให้ มาทั้งหมดหกข้อนะคะ อ่าเขายังเรียงไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเรียง ลำดับให้ถูกต้องนะคะ จากน้อยไปหามากนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เอาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่าเขาบอกว่านะคะ เรียงลำดับตัวเลขจากน้อย อ่าไปหามากอ่าเขาจะให้เลขมาสี่จำนวนนะคะอ่า อ่าจำนวนที่หนึ่งเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้าและเท่าไหร่ลูกหกสิบนะคะเจ็ดสิบห้าสิบห้าหกสิบห้าหกสิบเอาลูกเปรียบเทียบดูนะคะ การเปรียบเทียบคุณครูบอกแล้วให้ดูตรงไหนก่อนเอ่ย อ่ะดู ด้านหน้านะคะอ่ะดูด้านหน้าก่อนอ่ะด้านหน้านะคะ อ่ะลูกดูนะคะอ่ะเจ็ดสิบ ห้าสิบห้าหกสิบห้า หกสิบอ่ะ ลูกดูอ่ะข้างหน้าเนี่ยจำนวนไหนน้อยที่สุดเอ่ย อ่ะจำนวนไหนคะห้าสิบห้าใช่ไหมคะอ่ะเราก็ขีดเลยห้าสิบห้าแล้วก็นำมาใส่ในช่องเลขเลยห้าสิบห้า อ่ะจำนวนต่อไปค่ะอ่ะจำนวนต่อไปเอาลูกเปรียบเทียบเลยเหลืออยู่สามจำนวนเจ็ดสิบหกสิบห้าหกสิบเอาถ้าข้างหน้าเท่ากันก็ดูข้างหลังใช่ไหมลูกเอาลูกก็ต้องเปรียบเทียบนะคะเอาดูนะคะจำนวนไหนเอ่ยหกสิบใช่ไหมลูกน้อยอ่าขีดแล้วก็นำมาใส่เลย หกสิบ ต่อไปเหลืออีกสองจำนวนอ่าจำนวนเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบกับ เจ็ดสิบกับเจ็ดสิบกับหกสิบห้าลูกก็เปรียบเทียบเลยจำนวนไหนน้อยคะหกสิบห้าใช่ไหมลูกอ่ะหกสิบห้านะคะขีดแล้วก็นำมาใส่ อ่ามากสุดก็คือเจ็ด สิบใช่ไหมคะอ่า เจ็ดสิบ อ่าตรวจสอบดูก่อนถูกต้องไหมนะคะ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้าและเจ็ดสิบนะคะต่อไปข้อที่สองอ๋อข้อที่สองจำนวนเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดและห้าสิบสามเอาลูก สังเกตดูข้อนี้นะคะอ่าข้างหน้านี้จะห้าหมดเลยใช่ไหมลูกห้า ห้าสิบสี่ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสามอ่าข้างหน้าเท่ากันหมดก็ต้องดูข้างหลังใช่ไหมลูกอ่าเราก็ดูข้างหลังใช่ไหมคะ ลูกดูเลยห้าสิบสี่ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบสามจำนวนไหนน้อยสุดเอ่ย ห้าสิบสามใช่ไหมคะอ่าลูกก็ขีดแล้วก็นำมาใส่เลยจำนวนเลขเลยห้าสิบสาม อ่าใส่เลยค่ะต่อไปเหลืออีกสามจำนวนอ่าสามจำนวนนะคะ อ่า อะไรเอ่ยสี่ห้าสิบสี่ห้าสิบหกและห้าสิบเจ็ดอันไหนน้อยคะ อ่าห้าสิบสี่จะไม่ลูกน้อยลูกก็ขีดแล้วก็นำมาใส่ ห้าสิบสี่ อ่าห้าสิบสี่ อ่าต่อไปเหลือสองจำนวนระหว่างจำนวนเท่าไหร่กับเท่าไหร่เอ่ยห้าสิบหกกับห้าสิบเจ็ดอ่าจำนวนไหนน้อยคะ ห้าสิบหกใช่ไหมลูกอ่าห้าสิบหกลูกก็ขีดห้าสิบหกแล้วก็นำมาใส่เลยนะคะ อ่าห้าสิบหกและมากสุดก็คือห้าสิบ เจ็ดใช่ไหมคะอ่า อ่านี่คือการเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหา มากนะคะอ่าเดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกเนี่ย อ่าก็จะให้โจทย์มาทั้งหมดสิบข้อนะคะอ๋อโทษนะคะหกข้อนะลูกนะอ่าเดี๋ยวให้ลูกเนี่ยฝึกทำนะคะ อ่าดูข้อที่หนึ่งอ่าเจ็ดสิบ ห้าสิบห้าหกสิบห้าและหกสิบนะคะ อ่าลูกก็เรียงเลยอันไหนน้อยที่สุดลูกก็ใส่เลยอ่าข้อที่หนึ่งอ่า จำนวนไหนน้อยคะ ห้าสิบห้าอ่าลูกก็นำมาใส่ช่องแรกเลยห้าสิบห้าต่อไป อ่า จำนวนถัดไปก็คือเท่าไหร่เอ่ยอ่าหกสิบ และหกสิบห้ามากสุดก็คือเจ็ดสิบนะคะอ่าต่อไปข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกลูกลองฝึกทำเองนะคะ อ่าพร้อมกับฝึกเขียนชื่อชั้นด้วยค่ะ